ชาวพฤษภในเดือนตุลาคมนี้นะคะ คุณจะมีจุดหมายปลายทางแห่งความสำเร็จชัดเจนขึ้น ปัญหาหลายอย่างคลี่คลายด้วยตัวของมันเองได้ด้วยนะคะ อุปสรรคอาจจะเริ่มเข้ามาในเดือนนี้ มีภูเขาแห่งความยากลำบากมาให้คุณทดลองข้ามผ่าน สองสาม ลูก แต่ว่าดาวหลายดวงของคุณก็ได้อุดมเกณฑ์ ส่งผลให้คุณแก้ไขปัญหาต่างๆไปได้ง่ายอย่างที่ไม่คาดคิด เรื่องความรักยังคงต้องระงับระวังอารมณ์ที่รุนแรงในระยะนี้ให้มากขึ้นหน่อย การเงินยังคงมีกระแสดีเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชค เรื่องของการลงทุนยังไปได้สวย เดี๋ยวเราไปฟังพยากรณ์ดาวประจำเดือนตุลาคมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าช่วงดาวพยากรณ์ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นต้องขออภัยสำหรับเสียงที่แหบๆของแอดมินนะคะ แอดมินไปฉีดวัคซีนเมื่อวานก่อนนี้เอง เมื่อวานเป็นไข้ แต่วันนี้ไม่มีไข้แล้วเพียงแต่ว่ายังทิ้งเรื่องของการเจ็บคอแล้วก็เรื่องของเสียงแหบอยู่หน่อย แต่ว่าก็อยากรีบทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภได้ฟังแล้วก็ได้วางแผนในเดือนตุลาคมนะคะ ลัคนา สำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะคะ ส่วนลัคนาพฤษภก็คือคือผู้ที่นำเวลาเกิดเนี่ยไปผูกดวงหาลัคนา ถ้าคุณไม่ทราบเวลาเจาะจงแน่ชัดมันไม่สามารถผูกดวงได้ แต่ว่าสามารถเอาไปเทียบตาราง คร่าวๆได้ว่าคุณอยู่ประมาณลัคนาราศีไหนที่ Facebook วันนี้มีเรื่องเล่าแอดมินทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ชื่อช่องนะคะ เข้าไปเทียบได้เลย แอดมินพูดเร็วพูดช้าไป ปรับการตั้งค่าความเร็วความช้าได้ด้วยตัวเอง เข้าไปที่รูปฟันเฟืองในคลิป YouTube เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ไปที่ตั้งค่าความเร็ว ปรับตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวาสนาของชาวพฤษภในเดือนนี้เนี่ยมีตำแหน่งอยู่ด้วยกัน สาม ตำแหน่งนะคะ อยู่ในราศีตุลเรือนอริ พอหลังวันที่สามเนี่ยอยู่ในเรือนหุ้นส่วนคนรักในราศีพิจิก แล้วก็ย้ายอีกครั้งในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเข้าสู่ภพมรณะ ทำนายได้อย่างนี้ค่ะว่าในระยะเดือนตุลาคมนี้ ชาวพฤษภจะมีอารมณ์ที่ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นัก เรียกว่าเปลี่ยนแปลง หรือว่าถ้าคุยกันแบบเพื่อนฝูง แอดมินเป็นเพื่อนของชาวพฤษภก็จะบอกว่าช่วงเนี้ยเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะเราอะเดี๋ยวปลอดโปร่ง เดี๋ยวมีปัญหา เดี๋ยวเครียด เดี๋ยวขุ่นใจ เดี๋ยวอารมณ์ดีอย่างเงี้ยนะคะ เหตุเพราะอะไร เพราะว่าดาวเจ้าเรือนของคุณในเดือนนี้นั้นเดินเดินเร็วมากๆ เดี๋ยวไปอยู่ภพร้าย เดี๋ยวไปอยู่ภพดีนั่นเอง แต่ด้วยธรรมชาติของชาวพฤษภคุณมีความโดดเด่นในเรื่องของการต่อสู้ปัญหา ในเรื่องของการผ่อนปลน รู้จักกาลเทศะ รู้จักการผ่อนหนักผ่อนเบา ดังนั้นคุณจะพลิกแพลงและแก้ไขปัญหาเหล่านี้ไปตลอดรอดฝั่งด้วยความเป็นตัวของตัวของคุณเองเนี่ยแหละค่ะ ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณก็คือดาวพระราหู ซึ่งคงทับอกทับตัวอยู่ในเดือนนี้ การงานความรับผิดชอบแน่นอนว่ายังหนักยังเหนื่อยยังรู้สึกเหมือนแบกอะไรอยู่ตลอดเวลานะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ ซึ่งในเดือนนี้ดาวพระศุกร์ย้ายสองสามย้ายสองครั้งแต่มีสามตำแหน่งอย่างที่แอดมินบอก แล้วมันเกี่ยวพันกับเรื่องของการงานอย่างไรนะคะ ตำแหน่งแรกอยู่ที่ราศีตุลเรือนอริ ซึ่งก็แปลว่าตั้งแต่เดือนก่อนมาจนถึงวันที่สามตุลาคมเนี่ย คุณค่อนข้างรับบทหนัก หรือว่ามีเรื่องมีอุปสรรคมีอะไรต่างๆเข้ามาให้คุณรู้สึกปวดหัวนะคะ แต่ด้วยความที่ดาวเข้าภพอริก็จริง แต่มีความเป็นเกษตราธิบดีและยังได้ทั้งอุดมเกณฑ์ของปัสสาวะด้วยนะคะ ลัคนาราศีพฤษภเนี่ยคุณเวลาที่ได้อุดมเกณฑ์ก็จะเรียกว่าอุดมเกณฑ์ปัสสาวะและปัสสาวะ องค์เกณฑ์อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งแปลว่าลัคนาราศีที่เกี่ยวกับสัตว์สี่เท้านั่นเองนะคะ ซึ่งก็หมายความว่าในเดือนตุลาคมเนี่ยหลังวันที่สามเป็นต้นมาเรื่องหน้าที่การงานของคุณจะพัวพันอยู่กับเพื่อนร่วมงาน คนช่วยคิดหุ้นส่วนคนร่วมคนร่วมทำงานด้วยนะคะ หรือแม้แต่บางท่านก็จะอาจอาจจะมีคู่ครองคนรักร่วมมือร่วมใจกันทำงาน ช่วยกันคิดช่วยกันสร้างช่วยกันแก้ปัญหาในเรื่องของงานนะคะ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ยาวๆไปจนถึงสิ้นเดือนที่จะช่วยกันประคับประคองและช่วยกันแก้ไขสถานการณ์ต่างๆไปด้วยกัน ซึ่งมันมีห้วงระยะเวลาที่สำคัญอยู่คือห้วงที่ดาวอังคารและดาวพระศุกร์นั้นแลกเรือนกัน ความเข้มแข็งของสองเรือน ความเข้มแข็งของสองดาวแลกเปลี่ยนกันทำให้เกิดเป็นอนุเกษตร มีความมั่นคงเหมือนกับทั้งสองเรือนนั้นได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเช่นกัน จึงเป็นเหตุให้แอดมินบอกว่าแม้จะมีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆ เจ้าชะตาหรือชาวพฤษภจะแก้ไขและผ่านพ้นเรื่องยากลำบากแบบนี้ไปได้อย่างราบรื่นและง่ายขึ้นแบบแปลกๆด้วย เพราะว่าดาวศุกร์และดาวอังคารส่งอิทธิพลถึงตัวคุณเป็นช่วงจังหวะที่ดาวทั้งคู่กลายเป็นเกษตรและทรงพลังนั่นเอง ก็สามารถทำให้ปัญหาหลายๆอย่างคลี่คลายไปได้นะคะ พฤษภบางท่านอาจจะมีเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงาน มีงานที่ดีขึ้นหรือได้งานที่ดีขึ้น ได้พบเรื่องราวที่ดีขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน แต่บางท่านอาจจะยังต้องพบเจออุปสรรค พบเจอเรื่องราวต่างๆก่อนที่จะเจอเรื่องดีๆ เพราะว่าคำว่าอุดมเกณฑ์แปลว่า มาก แปลว่ามีความสุข แปลว่าเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะได้เว้นช่วงงาน บางคนเนี่ยถึงกับตกงานย้ายงาน แต่ว่าได้งานใหม่เข้ามา หรือว่าประมูลงานใหม่ได้เข้ามาในห้วงระยะเวลาเพียง สอง เดือนต่อไปนี้เท่านั้นเอง เพราะว่าดาวเจ้าเรือนกัมมะไปตกอยู่ที่ตัวเอง และดาวตัวเองไปตกอยู่ในภพอรินั่นเอง ก่อนที่จะมีเพื่อนฝูงคนร่วมงานหรือคนรักช่วยเหลือคุณด้วยซ้ำไป ในกรณีที่พระฤหัสและพระเสาร์เขากลับมากุมร่วมกันอีกครั้ง ในช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมานั่นหมายถึงว่ามีเหตุให้ชาวพฤษภได้เปลี่ยนแปลงในชะตาชีวิตของคุณพอสมควรแล้วล่ะ คุณอาจจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะ นะคะ ในช่วงก่อนหน้านี้ที่ดาวเริ่มถอยหลังในช่วงเดือนตุลาคมนี้และในช่วงพฤศจิกายนนี้ บางคนเปลี่ยนไปแล้วในเรื่องของหน้าที่การงาน เปลี่ยนไปแล้วในเรื่องสภาพแวดล้อมสถานที่อยู่ผู้คนที่คุ้นเคย หรือว่าสถานการณ์ต่างๆที่คุ้นเคยนะคะ เปลี่ยนแปลงไป รวมถึงตำแหน่งงานเปลี่ยนแปลงไป บางคนเปลี่ยนบ้านช่อง เปลี่ยนรถ เปลี่ยน หรือมีแนวโน้มจะสร้างบ้านซื้อที่นะคะ มีโครงการจะทำบ้าน ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งหากการดำเนินการในปลายปีก่อนหรือว่า <coughs> ประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่สำเร็จนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสกับดาวพระเสาร์เนี่ยเขาเคยเจอกันแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อประมาณตุลาหรือพฤศจิกายน ลองกลับไปทบทวนว่าตอนนั้นนะคุณมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง แล้วคุณยังทำอะไรไม่สำเร็จ เนี่ยเป็นโอกาสครั้งที่สองที่ดาวพฤหัสส่งอิทธิพลมาให้คุณนะคะ เขามากลุ่มร่วมกับดาวพระเสาร์นะคะ แล้วก็จะมีอิทธิพลอย่างนี้ยาวๆไปสองเดือนอย่างที่แอดมินบอก ก่อนที่ดาวพฤหัสจะเดินหน้าเข้าสู่ภพหน้าที่การงานอีกครั้งหนึ่ง แล้วพฤหัสเนี่ยจำไว้เลยนะคะ กว่าเขาจะกลับมาในตำแหน่งนี้เนี่ยอีก สิบสอง ปี ส่วนพระเสาร์จะอยู่ในราศีมังกรแบบนี้อีกครั้งเนี่ยอีก สามสิบ ปี คุณคิดดูว่ากว่าเขาจะมากลุ่มรวมกันเนี่ยมันยากมาก ดังนั้นถ้าจะคิดการทำสิ่งใดเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินที่ดินการสร้างบ้านช่องการต่อเติมบ้านซ่อง บ้านช่องขออภัยค่ะ การซ่อมแซมเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ดาวส่งอิทธิพลเป็นใจให้กับคุณดาวเปิดโอกาสให้กับคุณ ให้หลายๆอย่างมันทำได้สบายมากขึ้น ให้หลายๆอย่างมันมีช่องทางมีจังหวะมีความราบรื่นและไม่ติดขัดเหมือนกับก่อนหน้านี้ ความเปลี่ยนแปลงพวกนี้บางคนถูกบังคับให้เปลี่ยน บางคนมีแปลนมีแผนไม่ได้ทำสักที แต่ตอนนี้ถูกบังคับให้เปลี่ยนแน่นอน และมีโอกาสที่บางคนจะได้โยกย้ายเปลี่ยนสภาพแวดล้อมอย่างที่แอดมินบอกไปในข้างต้นนะคะ ทั้งหลายทั้งปวงนั้น แอดมินบอกได้เลยว่าจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จทั้งสิ้น เพราะดาวพฤหัสคือดาวลาภะ แม้บางส่วนจะเป็นดาวมรณะ แต่ความลาภะนั้นสูงส่งเมื่อจับคู่อยู่กับดาวสุภะ หรือดาวพระเสาร์ที่มั่นคงอยู่ในเรือนตัวเอง ดังนั้นการเปลี่ยนแปลง อันนี้ไม่ว่าจะอย่างไร แอดมินบอกแล้วบอกอีกได้เลยว่าจะนำพาคุณไปสู่ความมั่นคงและความสำเร็จดังนั้น อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง ในส่วนของดาวอังคารเจ้าเรือนวินาศและเจ้าเรือนหุ้นส่วนคนรักในเดือนนี้ก็ได้อุดมเกณฑ์ปัสสาวะเกณฑ์ด้วยเช่นกัน นั่นก็คือเป็นหกแก่ลัคนาเข้าสู่ลัคนาราศีตุลเรือนอริ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมกุมร่วมกับพระอาทิตย์เจ้าเรือนพันธุได้อุดมเกณฑ์ทั้งคู่ทั้งพระอังคารและพระอาทิตย์ก็แสดงว่าเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของบ้านช่องที่ดินอสังหาริมทรัพย์ค่อนข้างมาแรงค่อนข้างสูง อาจจะมีการร่วมหุ้นร่วมทุนทำมาค้าขายเกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่ดินซื้อร่วมกันนะคะ กับคนที่คุณไว้ใจ กับคนที่ทำงานด้วยกับหุ้นส่วนของคุณ หรือว่าซื้อร่วมกันเป็นชื่อของคุณกับคู่ครองคนรัก แนวโน้มมีและประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ดาวค่อนข้างสอดคล้องกันและชี้ไปที่เรื่องของอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดเลย ก็ มันมีโอกาสที่ชาวพฤษภจะเก็บสะสมเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ มีโอกาสมากๆหลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลานะคะ ชาวพฤษภที่ชอบเสี่ยงโชค ชอบลงทุน ชอบลงหุ้น คุณอาจจะโชคดีมาเป็นระยะเวลา สองสาม เดือนที่ผ่านมา แต่หลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาแอดมินต้องบอกว่าต้องเริ่มรอบคอบรัดกุมอย่าเฮไหนเฮตามเขา เพราะว่าดาวย้ายออกจากเรือนปุตตะแล้ว และตัวเจ้าเรือนปุตตะเองก็ย้ายเข้าไปสู่ภพอริ ปุตตะสำหรับแอดมินนี่เป็นภพแห่งการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเลยนะ ดังนั้นเรื่องของการเสี่ยงโชคลงทุนลงหุ้นต้องพิจารณาอย่างรอบคอบมากขึ้น เพราะมันจะไม่ดีเท่ากับเดือนก่อนๆอย่างแน่นอน แต่ก็จะไม่ติดดอยหรือว่าแย่อะไรมากมาย ดังนั้นรู้ทันตัวเอง หาข้อมูลให้ครบนะคะและในส่วนของดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ย และเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของเจ้าชะตาด้วยเนี่ยเขาเข้าสู่ภพอริแบบจริงๆจังๆก็คือวันที่ สามสิบ ตุลาคม นั่นก็หมายถึงว่ากระแสการเงินตั้งแต่ช่วงต้นเดือนยาวไปถึง สามสิบ เนี่ยยังค่อนข้างดี การลงทุนลงหุ้นยังราบรื่นดี มีกำไรกำไรการเสี่ยงโชคอย่างดี เงินทองยังคงได้มาเป็นปกติ กระแสการเงินยังไม่สะดุดจนกระทั่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด แอดมินเตือนเกี่ยวกับเรื่องเสี่ยงโชค เรื่องลงทุนนะคะ แต่ว่าการเงินกระแสการเงินที่เข้ามายังดีอยู่นะ แต่ว่าเรื่องการลงทุนเสี่ยงโชคเนี่ยหลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด ต้องระมัดระวัง แต่พอวันที่ สามสิบ ไปอ่ะมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเสียเงินเสียทองกระทันหันคาดไม่ถึง มีอะไรที่ต้องใช้เงินแก้ไขปัญหา มีอะไรที่ต้องซ่อมแซมต้องใช้เงินมีของพัง รวมถึงสุขภาพมีโอกาสจะเจ็บป่วยใช้เงินใช้ทองดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพด้วยเช่นกันนะคะ ในส่วนของความรักในเดือนนี้ต้องระมัดระวังอารมณ์ของชาวพฤษภให้มาก เนื่องจากดาวเจ้าเรือนตัวเองและดาวเจ้าเรือนคนละล้วนตกอยู่ในภพหลาย ระวังความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ระมัดระวังความ อารมณ์ไม่ดีอ่ะ แล้วก็ระวังโทสะหรือระวังการเจรจาหรือปากเสียง เพราะว่าดาวพุธนั้นเข้าสู่ภพอริและก็แรงทั้งคู่ ต้องประคับประคองอารมณ์ตัวเองให้ได้หลายอย่างก็จะดีขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปรึกษาหารือกันในเรื่องของหน้าที่การงานกับหุ้นส่วนคู่ครองนั้นค่อนข้างเป็นไปด้วยดี เพียงแต่ว่าแอดมินมองจากดาวแล้วเป็นไปได้สูงที่คุณเองจะมีโอกาส ได้พูดคุยปัญหาการงานบางประการกับคนรัก แต่ว่าคุณค่อนข้างจะเจ้าโทสะในระยะนี้ต้องระงับ ยับยั้งอารมณ์และสติของตัวเองให้ดีนะคะ คือที่ต้องเตือนว่าแรงทั้งคู่เหตุเพราะว่าดาวอังคารกับดาวศุกร์เนี่ยมีการแลกเรือนกันแล้วก็เข้มแข็งทั้งสองดวงนะคะ ทั้งอุปสรรคและคู่ครองคนรักรวมถึงหุ้นส่วนด้วย การพูดจาของคุณกับคนรักในเดือนนี้หรือแม้แต่กับหุ้นส่วน คุณจำเป็นจะต้องมีเหตุผล มีความเยือกเย็น มีความใจเย็น ระงับโทสะมากกว่าเดิมอีกหลายเท่า เพื่อที่จะประคับประคองไม่ให้มันเกิดความยุ่งยากมากขึ้นในเดือนนี้นะคะ คู่ครองคนรักของคุณในเดือนนี้เขาค่อนข้างที่จะเป็นตัวเองสูงส่งมาก เรียกว่าแข็งแรงและเด็ดเดี่ยว ถ้าคุณใช้ไม้แข็งคุยกันรับรองจบไม่สวยแน่นอน เพราะอังคาร ก็มีฐานะที่เป็นเกษตรเล็กๆเช่นกันนะคะ แข็งแกร่งแข็งกร้าวพอๆกัน ดังนั้นสติต้องมาใจเย็นต้องมา รู้ตัวรู้สติก่อน ก็อ่อนลงก่อน จึงจะเป็นคู่ครองคู่ชีวิตกันไปได้ตลอดรอดฝั่งนะคะ สำหรับสุขภาพในเดือนนี้ ชาวพฤษภมีเกณฑ์เจ็บป่วยเสียเงินเสียทองซื้อยารักษาตัว หรือว่าเข้าโรงพยาบาลอยู่เหมือนกัน โอกาสเป็นไข้ตัวร้อนปวดท้องก็มีมา ดาวพุธอยู่อริดาวอาทิตย์ก็เช่นกัน ต้องดูแลอาหารการกินให้ดี อย่ากินของค้างคืน อย่ากินของไม่ได้อุ่นร้อน เพราะคิดว่าไม่เป็นอะไรนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วย เพราะว่าดาวอังคารอยู่ในภพอริ หลายคนถามแอดมินบอกว่าดาวอังคารดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ถึงสามตำแหน่ง ทำไมยังบอกว่าจะเจ็บป่วยหรือต้องระมัดระวังอุบัติเหตุ แอดมินจะอธิบายอย่างนี้นะคะว่าการเป็นอุดมเกณฑ์นั้นอุดมเกณฑ์ในเรื่องของทรัพย์สินหรือว่าความสุข หรือว่าการทำงานที่รุ่งเรือง แต่เรื่องการเจ็บป่วย เรื่องการ อืม อุบัติเหตุอะไรต่างๆเนี่ยมันยังต้องมี มันยังต้องเกิด ดังนั้นต้องระมัดระวังเพื่อให้มันเกิดได้น้อยจนถึงกับไม่เกิดเลย สิ่งใดที่ต้องระวังยังต้องระวังอยู่ค่ะ สิ่งใดที่ดีก็จะได้ดีขึ้น อันนี้ต้องแยกกัน เอาเป็นว่าแอดมินเอาใจช่วยนะคะ ขอให้ชาวพฤษภผ่านพ้นอุปสรรคและก็ได้รับแต่เรื่องของความโชคดี ชอบคลิปนี้ฟังแล้วมีประโยชน์โปรดช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินได้มียอดซับติดตามเพิ่มมากขึ้น แอดมินจะได้มีความสุขในการทำช่องนี้มากๆ ขึ้นไปแล้วก็ทำช่องนี้ให้คุณผู้ฟังฟังนานๆ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ ในเรื่องของเงินทองนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้เนี่ย ดาวเจ้าเรือนการเงินหรือว่าดาวพระราหูของคุณสถิตอยู่ในภพปุตตะ และอยู่อย่างนี้มายาวนานแล้วเขาจะย้ายอีกทีต้นเดือนมีนาคมปีหกหนึ่ง ถ้าฟังกันมานานก็จะทราบว่าตรงนี้เป็นอุดมเกณฑ์ของลัคนาราศีมังกรนะคะ ราหูอาจจะมีปัญหากับใครๆ แต่จะไม่มีปัญหากับชาวมังกรเพียงแต่ว่าอาจจะมีเรื่องใช้จ่ายมากหน่อยระยะที่ดาวกุมภพปุตตะอย่างนี้นะคะ ก็ โหราครูบาอาจารย์เรียกตำแหน่งนี้ว่าราหูค้นทรัพย์ แต่ในส่วนของมังกรนั้นได้เอกสิทธิ์ตรงนี้ว่าได้รับตำแหน่งดาวเป็นอุดมเกณฑ์ในเรื่องโอกาสทางการเงินการเสี่ยงการลงทุนการลงหุ้นมีทีท่าว่าดีขึ้นเพราะว่าราหูอยู่ตรงจุดนี้เป็นอุดมเกณฑ์ของคุณ เพียงแต่มังกรบางคนอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยทำไมมีเงินเข้ามาแล้วละลายทรัพย์ไม่ค่อยมีเงินเหลือติดกระเป๋าอะไรเท่าไหร่เลย มันเหมือนกับว่ามีเงินเข้ามาแล้วมันมีจ่ายออกไป แต่ของมังกรเนี่ยถ้าให้แอดมินนั่งดูและไล่ดาวเนี่ยการที่มังกรมีเรือนการเงิน ซึ่งเป็นดาวราหูอยู่ในภพนี้ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์อุดมแปลว่าเยอะและมากขึ้น มีความสุขด้วย ดังนั้นแอดมินเลยมองว่าแม้เงินจะเงินสดจะไม่ได้อยู่ในกระเป๋าของเจ้าชะตาเลย มันจะมีเรื่องของการนำเงินไปลงทุนเพิ่ม เอาเงินไปฝาก เอาเงินไปลงกองทุน เอาไปทำอะไรต่างๆต่อยอดเหมือนได้กำไรมาเอาไปซื้อของเพิ่มหมุนเวียนเปลี่ยนไปเพื่อเอามาขาย กิจการยังเจริญก้าวหน้ามีกำไรกำไรมากขึ้นเพียงแต่ว่า อย่างที่บอกมันไม่มีเงินสดอยู่กับตัวเลย ดังนั้นระยะนี้ถ้ามีโครงการอะไรจะต้องลงทุนพิจารณาแล้วว่ามันดีให้ลงทุนเลย เพราะว่าคุณเก็บเงินไม่อยู่แน่นอน สองเดือนนี้ยังคงเป็นสองเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงของชาวมังกรว่ามันจะดีขึ้นขึ้นขึ้นไปอีกนะคะ เป็นจุดเปลี่ยนไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ในเดือนตุลาคมเนี่ยเจ้าเรือนปุตตะเองนั้นก็คือดาวพระศุกร์เขาค่อนข้างโดดเด่นเป็นอย่างมาก ทั้งไปสถิตที่ภพหน้าที่การงานก็แสดงว่าการงานจะให้เงินทองโชคลาภพอหลังจากวันที่สามเขาไปสถิตที่ภพลาภะก็แน่นอนว่าการงานให้โชคลาภนะคะ ให้เงินทองให้ความสำเร็จ พอสามสิบเอ็ดเนี่ยปุตตะไปสถิตอยู่ในภพวินาศชื่ออาจจะน่ากลัวแต่ถ้าใครประกอบกิจการทางด้านการต่างประเทศ การซื้อขายการแลกเปลี่ยน การ การทำงานออนไลน์ การค้าขายออนไลน์ หรือว่างานที่เกี่ยวกับห้องแลบ ห้องทดลอง ห้องลับ หรือแม้แต่ห้องซ้อมดนตรีอะไรพวกนี้ด้วยนะ เพราะว่าอะไรที่มันแบบว่าแยกเป็นเอกเทศอะ พวกนี้เจริญรุ่งเรือง รวมไปถึงชาวมังกรที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนที่ดาวย้ายไปอยู่ในเรือนวินาศก็ไม่ได้น่า น่ากลัวหรือวิตกกังวลอะไรเลย เรื่องยากลำบากมีไหมก็มีมาแน่ๆในลักษณะนิสัยที่ดาวมังกรพบเจออยู่เสมอ มังกรนะนะคะ เหน็ดเหนื่อยเพื่อรุ่งเรือง ฝ่าฟันเพื่อประสบความสำเร็จ เป็นสโลแกนของชาวมังกรที่ไม่มีทางที่จะได้อะไรมาแบบสบายๆแน่นอนเมื่อคุณเกิดอยู่ในลัคนาราศีนี้นะคะ ในส่วนความรักของชาวมังกรในเดือนนี้ประมาณช่วงวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันจะมีเรื่องดีๆเกี่ยวกับคุณ ทั้งคนโสดและคนไม่โสด เอาเป็นว่าในเดือนนี้ มันเป็นเดือนที่ดีของคุณทั้งคู่เพียงแต่ว่าเรื่องของโทสะเรื่องของอารมณ์ชาวมังกรจะต้องระมัดระวังให้มากขึ้นเหมือนที่แอดมินเตือนในตอนต้น เพราะว่าตัวเจ้าชะตาเองในระยะนี้คุณมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองสูงลิ่ว บางท่านอาจจะพูดไม่เพราะด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าช่วงกลางเดือนแรกเนี่ย ดาวพระอังคารได้ตำแหน่งมหาจักร บู๊บุกบั่นฟันฝ่า แล้วก็กล้าแข็งก้าวร้าวอะไรไปด้วยนะคะ พูดไม่เพราะด้วย แล้วก็มั่นอกมั่นใจตัวเองด้วย ให้ลองสังเกตตัวเองแล้วก็ ทัดตัวเองทันอารมณ์ตัวเอง ทำให้ตัวเองอารมณ์เบาลงหน่อยนะคะ อย่างที่แอดมินบอกเรื่องทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปได้นะคะ ทีนี้ช่วงวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยดาวทุกดวงจะสถิตอยู่ที่แกนทวารทั้งสี่ด้านครบองค์สี่ด้านเลย ทั้งสี่สถาน เรื่องความรัก เรื่องบ้านช่อง เรื่องหน้าที่การงาน เรื่องโดดเด่นตัวตนของเจ้าชะตา ขึ้นจุดพีคสุดในวันนั้น คือประมาณวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ดีมากดีน้อย ได้ลาภก้อนใหญ่ก้อนเล็กแล้วแต่วาสนาองศาของดาวพื้นดวงของแต่ละคนนะคะ มันไม่เท่ากัน แต่ดวงโดยรวมแล้วก็จะเป็นอย่างที่แอดมินบอกนี่แหละค่ะ สำหรับเรื่องสุขภาพในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ดูสบายดีค่อนข้างแข็งแกร่งแข็งแรงด้วย เพราะว่าทุกสถานภพเนี่ยแทบจะไม่มีดาวอะไรเลย ว่างเว้นไปจนถึงตอนปลายเดือน ซึ่งก็เป็นเรื่องของเดือนหน้า แต่แอดมินมองว่ามันไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วง ก็หมั่นดูแลสุขภาพนอนให้พอในเดือนนี้ เพลาๆเรื่องคิดมาก มีสติรู้ทันตัวเองให้ไว คิดอะไรได้ประโยชน์ก็คิดนะคะ คิดอะไรไม่ได้ประโยชน์ปล่อยวางแล้วนอนดีกว่า นั่งสมาธิบ้าง สวดมนต์บ้าง ทำตัวเองให้สบายนะคะ มังกรก็จะปลอดโปร่งโล่งใจผ่านจุดเปลี่ยนในโชคชะตาระยะนี้ ค่อยเป็นค่อยไป เดินขึ้นไปสู่ยอดเขาแห่งความสำเร็จ พร้อมๆกับชาวมังกรอื่นๆที่ได้ฟังคลิปนี้ด้วย แอดมินเอาใจช่วยนะคะ ชาวมังกร ชอบคลิปนี้ฟังแล้วมีประโยชน์ โปรดช่วยแชร์เป็นกำลังใจ ให้ยอดของแอดมินขึ้นนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจในการทำช่องนี้ต่อไปนานๆ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ